เทโพนะครับ สวัสดีครับ อาร์มบ้านสวนครับ วันนี้มาเจอกัน เวลาตี 5เคยครับ เรากำลังพานหาสายเบ็ดอยู่นะครับ เบ็ดตามน้ำนะครับวันนี้ มี2เส้นครับ เอากุ้งเกี่ยวไว้นะครับ กุ้งฝอย ผ่านไม่เจอครับ ผ่านใหม่ครับ ไม่ได้ใส่ทุ่นไว้นะครับ วันนี้มาลงไกลบ้านครับ ลงมาทางใต้นะครับ นี่ระดับน้ำก็ลดลงมา สู่สภาวะปกติแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็ตก หาดหัวล่อเริ่มขึ้นครับ ตกหน้าดินได้แล้วครับตอนนี้ ก็เริ่มมีคนมาตกแล้วนะครับ เมื่อกี้ผ่านมาเห็นมีไฟอยู่ ริมทาง ริมฝั่งนะครับ เริ่มมีคนมาตกปลากันแล้ว เจอครับ ผ่านไปตรงปลาพอดีครับ เดี๋ยวเราต้องไปเก็บทางหัวมานะครับ ตัวไม่โตมากครับเทโพ ตอนนี้อากาศก็หนาวหนาววันหนึ่งเว้นวันหนึ่งครับ <laughs> เมื่อวานหนาวครับ วันนี้ไม่หนาวแล้ว วันนี้อากาศกำลังดีนะครับ เย็นสบาย ฮะ มีตัวใหญ่ด้วยไง มาครับ สู้แรงจังวะ เทโพครับ นะครับ กำลังกินครับตัวนี้ เอามีเสียงรถกระหึ่มกระหึ่มหน่อยนะครับ เพราะอยู่ใกล้ๆสายเอเชียนะครับ ปลาขึ้นดีนะครับ ไม่รู้ว่าจะมากินเหยื่อเรากี่ตัวครับ ร้อยครับขาดแล้วครับ <laughs> ตัวเบ็ด ตัวใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ มีแน่ๆครับข้างหน้า ไหนน้ำมันบานด้วยนะ ตีน้ำนะครับข้างหน้า เหมือนจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับหรือเปล่า ฮะ ยัง โตอยู่ใช่ไหม <laughs> มึงทำไม่ถนัดอะ ค่อยนะครับ ใหญ่ตัวแรกหน่อยครับตัวนี้ นี่ครับ เทโพครับ2 แต้มนะครับ
วางโจได้ตัว9 โล
เป็นระแวงครับ ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นะครับเป็นระแวงมี4 เส้นครับ
เพิ่งลงเมื่อวานนี้
เส้นเนี้ย
ที่เรือที่ลอกลง
เรือผีลอก ลากไปแล้วมั้ง หาไม่เจอครับ <laughs> ผ่านใหม่ครับ ว่าไงนบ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  มีปลานี่หว่า ใช่ปะ
ใช่หรอ
ทำไมเมื่อกี้ลูกพานมึงดิ้นดิ้นนะ ครับสว่างแล้วครับ โหอยู่กับผิวน้ำเลยนี่หว่าต้องย้ายแล้ว
<coughs> ย้ายดิ
ก็เราไปแกะเบ็ดระแวงเส้นแรกนะครับพักหนึ่งเลยครับกว่าจะเสร็จ มันพันนะครับเรามีปลาชนครับ เส้นนี้น้ำตื้นแล้วครับเดี๋ยวต้องย้ายครับ เดี๋ยวไปดูเส้นหน้าบ้านต่อครับ ผมมาถึงหน้าบ้านแล้วครับ นี่ครับก็ดูรอยครับตอนนี้น้ำลงมา ปกติแล้วครับเท่ากับช่วงตอนที่เราตกเหยื่อหน้าดินแล้วนะครับน้ำ
อีกสักช่องมัน
ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับระดับน้ำ นะครับเบ็ดที่เราผูกปลานู่นนะครับบนชายป่าข้างบนนู่นนะครับที่เราผูกในต้นไม้นู่นนะครับ <laughs> พอเห็นน้ำลดแล้วก็ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับว่าตอนนั้นที่เรามาโห สูงมากครับระดับน้ำตอนนั้น ไปผูกเบ็ดเป็นต้นไม้เลยครับ
เนี่ย ดิ้นดิ้นอยู่เนี่ย
ฮะ มีปลาเหรอ
หาเปล่า
ใช่ป่ะ ลุ้นครับเบ็ดระแวงครับ
ขอเป็นปลาขาวอ่ะ
เขาหวาย
หรือว่าขอแล้วกัน
ยืดยืด ใช่ป่ะ
เส้น
นี่มันเบ็ดลาวไม่ใช่เหรอ
ขวด
<laughs> เบ็ดลาวครับปิดเส้นครับ
เวทเรา
ครับเบ็ดของเราเองนี่แหละครับ ยืดยืด
ยวบยวบ
ยวบไหม อะไรวะ
ไม่หนัก
ไม่ทำงานเลยวะ
ไม่ทำ
เฮ้ยอะไรนะ
ไหน
มีปลา
อะไรอ่ะ
มีปลานะครับ น่าจะตัวไม่ใหญ่ครับ
โอเค
เทโพอะ มาชนยังไงวะ นี่เทโพนะครับ
เฮ้ย โอเคโอเค เฮ้ย เฮ้ย
เทโพนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องใช้ มันโดนล็อกหอล็อกขวดล็อกหายว่ะ
อ๋อ
แขวน
นี่ครับเทโพครับตัวอ้วนเลยครับ
อ้วนปุ๊เลยว่ะ
เทโพครับ ได้หนึ่งแต้มครับระแวงเราทำงานแล้วครับเส้นนี้ เหลืออีกเส้นหนึ่งครับข้างหน้านี่ครับใกล้ๆมีอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็เบ็ดตามน้ำอีกเส้นหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปแล้วกัน
อย่า อ้วน
มาครับเบ็ดตามน้ำ เส้นสุดท้ายครับ ก็น้ำลงช่วงนี้จะ ปลาจะไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ จะไม่ค่อยได้บ่อยๆแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่าเบ็ดตามน้ำเราก็จะลงไม่ได้ครับเพราะว่าสถานที่ที่เราจะลงนั้นเขาลงข่ายหมดแล้วนะครับ พอน้ำลดเขาจะลงข่ายกันตามบ่อ ตามอ่าวอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราลงตอนน้ำไม่เยอะนั่นเราลงพาดบ่อมาเลยนะครับ ลงไปตามน้ำพาดบ่อมาเลยปลามันอยู่ตามบ่อครับบ่อลึกๆ อันนี้เขาจะลงข่ายทิ้งกันไปแล้ว ลงข่ายก็จะเป็นส่วนมากเป็น ชาวบ้านหามากินนะครับ เรือไม่ได้ติดเครื่องไม่มีเครื่องนะครับ ก็จะลงกันตามบ่อ น้ำนิ่งๆนะครับ มันจะลงไว้ อะไร
กด
ปลา กดเนี่ย นี่ครับตรงนี้ก็เป็นที่ตกปลาได้นะครับ แต่คว้างมาแล้วก็จะเจอเลยครับเบ็ดของน้องนี่นะครับ กดค้างครับหลุดไปแล้วครับ <laughs>
ลูก
ยังลูกเด็กอยู่นะครับ หลุดไปก็จะไม่เสียดายครับ มันยังเล็กอยู่ครับ
โอ้โห
นี่ไงพาไปพันเลย
ท้อง ไอ้นี่เนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ด้านข้างนี่ก็ตกปลาได้ครับ คว้างได้ไม่ไกลมากนะครับ เดี๋ยวจะลองมาคว้างดูเป็นไงครับ <laughs> เนี่ยครับตรงอ่าวนะครับ คว้างได้ครับ นิดหน่อย แก้เซ็งได้ครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ กดเหลืองครับ
ที่ตัวใหญ่กว่าทำไมไม่เอา
คิดใหญ่กว่าอีก นี่ไงลุงนงใช่ปะวะเนี่ย
โอ้มาแล้ววงใหญ่
คน อะไรวะเนี่ยสร้อยตะโกกวะเนี่ย
โอ้ตัวได้ครึ่ง
ตะโกกครับปลาแมวครับ
เฮ้ยขึ้นดีนะป่าเนี่ย
ใช่อะดิ ต้องซ้ำอีก ใจเย็นดิ หน้าลุงนงเพิ่งจะมาเอง
น้อง แต่ว่า
เสื้อแดงอะใช่ปะล่ะ
หลัง
แล้วคนหลังไง
ไอ้ขาวติดเพนอยู่นู่นนะ หน้ารอละ หัวโผล่เลยละ
ปลาอะไรเอ่ย
ฮะ
โอ้ครับ
เห็นตวงอะ ไอ้ขาวเลยโผล่ไม่รู้เห็นน้ำดำ เบ็ดระแวง อุ้ยเจ้าป่าขึ้นป่าล่องวะ กลางลงกลางน้ำ หน้าเส้นหน้ารออะ เส้นเก่งอะ นั่นน่ะ หัวโผล่เลยเมื่อกี้เนี่ย
ขึ้นดีนะเนี่ย
รถกลางเลยนะ
นี่มาอีกแล้วครับ
แต่เบ็ดโกกมันชอบ เบ็ดโกกมันเยอะ
ตะโกกครับ ถ้าเป็นหอยขมจะจัดจ้านอีกกว่านี้อีกนะครับ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเปล่า
ปลาอะไรครับ เฮ้ยตัวใหญ่เหรอ ใหญ่เหรอ เหมือนจะมีปลาใหญ่นะข้างหน้าครับ ใหญ่จริงเปล่าไม่รู้นะครับ
เฮ้ย
<laughs> ปลาอะไรไม่รู้นะครับข้างหน้า
ของพี่ประมาณ สัก5 โล
มา5 โลไป
เนี่ย
ปลาอะไรครับ ไม่รู้นะครับไม่เห็นตัวเลยครับ ไม่เห็นตัวเลยนะครับ
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวตะโก้
อันนี้ตะโกกครับ
ตัว 15ไม่ใช่
อ่ะเราไม่ปลดด้วย
มันไม่ติดเบ็ดแล้วติดเบ็ดลุงนง
อ๋อเป็นลูกน้องเหรอ
เปล่า
นี่ครับข้างหน้านี่ของเราครับตะกี้ไม่ใช่ของเรานะครับ
เออพวกใหญ่
โอ้โหทำตื่นเต้นจะได้ ตะโกกครับ
ใช่ปะ แค่ตรงนี้เหรอวะ
ใช่ดิโอ้โหดูตัวดิ
ดึงปืดหนึ่ง
สู้อยู่แล้วล่ะ
หรือว่ามันรูดๆเมื่อกี้ไม่รู้
แรงปืดหนึ่งไงใช่ ตะโกกครับโอ้โหทำตื่นเต้น
โอ้
แล้วเผื่อออกเรือด้วยตัวเนี้ย มันตะโกกเยอะจังวะ
เนี่ย ตัวนี้แหละไอ้เหี้ย มันไม่ดึงปืดวะ
ใช่ตอนนั้นน่ะมันติดสายเบ็ดตรงนงด้วยดิ
เมื่อกี้ปลามันกินเบ็ดเปล่าหรือน้องอยู่ เยอะจัดกระโชกมา
นี่ครับ กดเหลืองอีกหนึ่งตัวครับ ปลากินดีนะครับ แต่เป็นปลายิบย่อยครับแถวนี้ มาอีกแล้วครับ กดเหลืองครับ
ปักเบ็ดกิน
เออดิตัวไม่ใหญ่ได้ดิถ้าตัวใหญ่ก็น่าปักหน่อย
แล้วก็ไม่ใหญ่เล็กกับคน
ส่วนมากตัวเล็กมันจะเดินมาก่อนนะดิ <laughs> ตัวใหญ่แม่งล่าไม่ค่อยทัน
ใช่
โอ้สังกวาสครับตัวแบนเลยครับ
วาดอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยท้องคมมั้งเออใช่ท้องคมท้องคม ใช่ป่ะ
เฮ้ย มันปับ
โอ้ยดูดิพร้อมแทงเลยครับ <laughs>
ทำแพงทุกเมื่อ
ปวดเลยนะครับสังกวาส ตัวอ้วนจังเลย ข้างหน้าเหมือนมีปลานะทีนี้
ใช่หรือ
เออ
เนี่ย
สองทีแล้วต้องสายเบ็ดขึ้นน่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ ข้างหน้าเพิ่งมีกดเหลืองนะครับ เออปลากินดีนะครับเส้นนี้ถือว่ากินดีเลยครับ
ดีเป็นเล็ก
เออ ตัวไม่โตนะครับเนี่ยครับกดเหลืองมาอีกแล้วครับ อ๋อตัวนี้เบ็ดเล็กกว่าตรงนู้นนะ เบ็ดเล็กกว่าเส้นแรก
เป็นปลาต้อยใหญ่
ครับผลงานรวมวันนี้ครับ ก็มีเทโพ3ตัวครับได้มาจากเบ็ดตามน้ำ2ตัวบนนะครับแล้วก็ตัวใหญ่นี้เบ็ดลาวนะครับ แล้วก็มีปลากดเหลืองครับ กดเหลือง5ตัวครับสังกวาดท้องคมตัวหนึ่งนะครับ
ลอง test <coughs> ลอง test กล้องหน่อยดิ
แล้วก็มีนี่ครับ
อือหือ
ตะโกก ตัวไม่ใหญ่นะครับตะโกก นี่ครับ สังกวาดท้องคมมันเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ ไม่เหมือนกับสังกวาดเหลืองที่เราลอยไข่นะครับนี่ครับท้องมันจะเป็นสันคมนะครับ ท้องคมนะครับ
พี่ผมว่าอย่างนี้
นะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ